สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ JR Variety นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Excel กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ Protect Sheet นะครับ สมมุติว่าเรามีนะครับข้อมูลนะครับ ต้องการรวบรวมข้อมูลนะครับโปรเจกต์ของเรานะครับ สมมุติว่าเราไปทำแบบสำรวจงานวิจัยครับ ให้กับคน สิบ คนในการกรอกข้อมูลกลับมาให้เรานะครับ แล้วเราต้องการล็อกเซลล์ที่เป็นสีเทานะครับ ไม่ให้เขายุ่งเกี่ยวกับเราได้นะครับ สมมุติว่าเราใส่สูตรไว้เนาะ แล้วก็ให้เขาหยอดได้เฉพาะเซลล์ที่เป็นสีเหลืองที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ หยอดกลับมานะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ สมมุตินะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันเราไม่ได้ล็อกอะไรไว้เนี่ย เขาสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็คือหยอดสีเทาได้ด้วยนะครับ แล้วพอเรากดแท็บไป เขากดแท็บไปเนี่ย มันก็จะไม่เด้งไปที่เซลล์สีเหลืองสำหรับกรอก อ่าต่อไปเลยนะครับ มันจะอ่ามันจะเด้งไปที่เซลล์ถัดๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะ สมมติ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ สิบห้า นะครับ เราต้องการให้เขานะครับอำนวยความสะดวกก็คือสมมุติว่าเราหยอดเซลล์นี้เสร็จปุ๊บ กดแท็บปุ๊บ มันเด้งมาที่นี่เลยนะครับ มาบรรทัดถัดไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาพูดถึงการ protect sheet ทั้งหมดก่อนเนาะ กรณีที่ถ้าสมมุติเรานะครับส่งไฟล์ไปแล้วไม่ให้เขาทำงานแก้ไขหรือไม่ให้ไม่ให้หยอดกลับมาเลยนะครับ วิธีการล็อกนะครับทั้งหมดเลยให้ดูไฟล์ได้อย่างเดียวก็คือเราก็จะล็อกทั้งชีตเลยตรงนี้เนาะ ก็คือกดเลือกทั้งชีตตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ review นะครับ เสร็จแล้วมาที่ protect sheet แล้วเราก็จะใส่รหัสของเราไปนะครับ สมมติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า enter นะครับ แล้วก็กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เพื่อล็อกของเราไว้นะครับ โดยที่เวลาเขาได้ได้รับไฟล์นี้ถ้าเขาไม่รู้รหัสว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เขาก็จะจะไม่สามารถแก้ไขนะครับ ไม่สามารถหยอดอะไรกลับมาได้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ หยอดอะไรก็ไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราปลด ปลดล็อกกันก่อนนะครับ กลับมาดูกันก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ เราจะเซตให้เขานะครับ สามารถหยอดได้เฉพาะเซลล์ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้เท่านั้นนะครับ วิธีการของเราจะทำอย่างไรนะครับ เราจะสามารถ ก็คือเราจะมาปลดล็อกนะครับในเซลล์ที่เป็นสีเหลืองสำหรับหยอดให้ก่อนนะครับ โดยเราจะมาเลือกตรงนี้นะครับ เซลล์ที่เป็นสีเหลืองอาจจะเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กด Control นะ แล้วก็กดเลือกทีละเซลล์แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าข้อมูลมันเยอะนะครับ เรามีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ อาจจะไปเลือกเซลล์ผิดแบบนี้นะครับ ไปปลดล็อกผิดนะครับ อันนี้ก็จะสูตรก็จะพังไปเลยนะครับ แล้วถ้าข้อมูลมันเยอะมากๆอย่างเงี้ย ก็จะมาเลือกทีละเซลล์แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ วิธีการก็คือเราก็จะคุมนะครับข้อมูลของเราทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมากดที่ Control F นะครับ แบบนี้นะครับ ไฟล์นะครับ เพื่อหานะครับ เราจะหาอะไรนะครับ ก็คือเราจะมาหาที่ format นะครับ เซลล์ที่เป็นนะครับ แบบนี้นะ choose format from cell ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกมาเซลล์หนึ่งนะครับ ที่เป็นสีเหลืองเซลล์ไหนก็ได้นะครับ มาเป็นตัวอย่างให้เขานะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดที่ Find All นะครับ อ่าก็จะหามาแล้วนะครับว่าทั้งหมดเนี้ยใน บริเวณพื้นที่ที่เราเลือกข้อมูลมาทั้งหมดเนี้ยเขาเจอนะครับเซลล์ที่เป็นสีเหลืองแบบนี้เนี่ยสำหรับหยอดเนี้ยกี่เซลล์อยู่เซลล์ไหนบ้างนะครับแบบนี้เขาบอกมาแล้วอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะครับแบบนี้นะ ลากลงมาดูก็ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะเลือกเซลล์ทั้งหมดเลยที่เป็นสีเหลืองนะครับสำหรับหยอดนะครับในการเปิดอนุญาตให้คนที่เขาได้รับไฟล์กรอกกลับมาได้นะครับเราก็จะกด Ctrl A เพื่อเลือกทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันข้อผิดพลาดได้ละนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ Ctrl A คือเลือกทั้งหมดแล้วเนาะเสร็จแล้วเราสามารถปิดนะครับตรงนี้ไปได้เลยนะครับเราเลือกไฟล์ไปแล้วเออเลือกเซลล์ไว้แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาปลดล็อกเซลล์ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับหยอดนะโดยมาคลิกขวานะครับตรงนี้นะ ตรงไหนก็ได้นะครับเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับคลิกขวานะครับแล้วไปที่ format cell นะครับ แบบนี้นะครับ format cell คลิกขวา format cell นะเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีแท็บ number นะ alignment font อะไรพวกนี้นะครับมาที่แท็บสุดท้ายเลยนะครับมาที่แท็บ protection ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ status เขาก็คือจะขึ้นว่าล็อกอยู่ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับให้เรามาปลดล็อกตรงนี้ออกนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคไป นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปล็อกทั้งชีตเหมือนเดิมไม่ให้เขาแก้ไขตรงไหนได้เลยนะครับยกเว้นเซลล์ที่เราปลดล็อกไว้เมื่อกี้คือเซลล์สีเหลืองนั่นเองนะครับก็มาติ๊กเลือกเหมือนเดิมนะแล้วก็ protect sheet ไปนะครับใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับแล้วก็กด enter นะครับ confirm รหัสอีกรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับแบบนี้ นะครับทีนี้เขาจะไม่สามารถแก้ไขเซลล์ที่เป็นสีเทาได้แล้วนะครับเขาจะสามารถหยอดได้เฉพาะเซลล์ที่เป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะเซลล์สีเทานะครับสมมุติหยอดเลขห้านะแบบนี้ไม่ได้ละนะครับเซลล์ไหนก็ไม่ได้ นะครับแบบนี้นะครับข้างนอกก็ไม่ได้เพราะเรา protect ไว้ทั้งชีตนะครับแบบนี้ยกเว้นเซลล์ที่เป็นสีเหลืองที่เราทำไว้ให้นะครับที่ปลดล็อกไว้ให้ตั้งแต่แรกเมื่อกี้นะครับสมมุติอ่าแบบนี้นะครับ สมมุติว่าได้สิบนะครับเฟสหนึ่งได้สิบนะครับเสร็จแล้วพอเรากดแท็บปุ๊บเขาจะวิ่งไปที่ ดี สาม เลยให้หยอดต่อได้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วพอเรากดแท็บปุ๊บก็จะไปที่ เอฟ สี่ เลยแบบนี้นะครับอำนวยความสะดวกให้กับ User ในการที่จะหยอดข้อมูลกลับมาให้เรานะครับประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการนะครับส่งไฟล์ไปเพื่อเก็บ Record นะครับเก็บข้อมูลกลับมาในการทำ report ให้เรานะครับได้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นนะครับป้องกันข้อผิดพลาดในการถ้าสมมุติว่าเรามีการผูกสูตรไว้ในเซลล์ที่เป็นสีเทานะครับสูตรเราก็จะได้ไม่เพี้ยนนะครับข้อมูลกลับมาก็จะถูกต้องนะครับแล้วก็เราก็จะสามารถทำ report ได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะครับแม่นยำมากขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเทคนิคเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ